สิ่งที่เราทำวันนี้นะครับ เราก็คือเราจะสร้าง category resource นะครับ ซึ่งเป็นแบบ simple resource ซึ่งจะใช้ model ใช้ model ในการแก้ไขหรือว่าการดูก็ตามนะครับ ก็สามารถแล้วก็มีส่วนของการอัปโหลดรูปนะครับ นะ edit ก็เหมือนกัน นะเราสามารถทำเป็น circle cropper ได้นะครับ เป็นใช้ image editor แล้วก็จะมีfield ส่วนของ ที่เป็น slug นะครับ ซึ่งจะเตรียมไว้สำหรับการใช้ใน EP ต่อไป นอกจากนี้แล้วเราก็ยังทำการ เขียนโค้ดในส่วนของการลบนะครับ เขียนโค้ดในส่วนของการ ลบตัวไฟล์นะครับ ที่เราอัปโหลดขึ้นไป เนื่องจากว่าใน Filament เนี่ยมันลบ ไม่ได้ลบให้เราเองนะครับ เราต้องไปลบโดยใช้ อันนี้ผมจะใช้ผ่าน อีเวนต์นะครับ ซึ่งจะมีการลบในกรณีที่ก่อนที่จะเซฟ แล้วก็ก่อนที่จะทำการลบ record เลย อีกส่วนหนึ่งก็จะมี Product นะครับ Product ก็เป็นโมเดล Product เนี่ยก็คือมันจะมีความสัมพันธ์กับ Category เป็นแบบ one to many นะครับแล้วก็คือ Category มีได้หลาย Product นะครับ แต่ว่า Product เนี่ยจะ belong to แค่1 Category นะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็จะมีการสร้าง migration นะครับ มันสร้าง migration ทั้งสองส่วนไว้แล้วนะครับ อันนี้เราจะเอาไปใช้ใน EP ต่อไป ส่วนการจัดการเรื่อง Product นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ งานส่วนแรกนะครับ เราก็จะทำการสร้างโมเดล Factory แล้วก็ Migration นะครับ ก็คือสร้าง Database สร้าง ตัว Eloquent Model สำหรับการติดต่อกับ Database ซึ่งเราจะมี 2 โมเดลนะครับที่จะสร้างตอนนี้ ก็คือตัว Category เก็บประเภทของสินค้านะครับ แล้วก็ตัว Product ก็คือตัวสินค้า เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการสร้างโมเดลก่อนนะครับ ก็ใช้คำสั่ง php artisan ซึ่งเราสามารถใช้ได้ 2 แบบนะครับ ก็คือเราใช้ make model แล้วเราก็ตามด้วยชื่อโมเดล category แล้วก็ dash ก็คือขีดนะครับ แล้วก็ m กับ f นี่ก็คือ factory กับ migration สมมติว่าเราต้องการสร้าง seeder ด้วยก็ใส่ s เข้าไปด้วยแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ 3 4 ไฟล์ออกมานะครับ อีกแบบหนึ่งเราสามารถใช้การสร้างแบบนี้ นะเป็น make model ธรรมดา แล้วเราก็ค่อยมาเติมรายละเอียดเขาจะถามว่าโมเดลอะไร เราก็ใช้ product นะครับ category สร้างมาแล้วนะครับ product แล้วก็จะสร้างอะไรบ้าง ก็จะมีสมมติว่าผมต้องการ seeder ก็มี seed นะครับ มี factory ดูจากด้านขวานะครับ แล้วก็มี migration ก็แล้วแต่ใช้นะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ต้องจำรายละเอียด แต่ถ้าตรงนั้นถ้าใช้บ่อยๆก็ไม่เป็นไรก็จำได้นะครับ นะก็สร้างก็จะมีไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาก็จะมีโมเดลนะนี่คือส่วนของการเชื่อมต่อฐานข้อมูล ตัวฐานข้อมูลก็คือมีตัว migration นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรายละเอียดของ table เลย ก็มี categories นะครับ แล้วก็ตัว products นะครับ ชื่อ table ใน Laravel ก็จะเป็นแนะนำให้เป็นเติม s นะครับ อันนี้คือ best practice ของเขา ส่วนโมเดลเนี่ยไม่ต้องเติม s นะครับ เป็น singular อันนี้เป็น plural ซึ่งตัว Laravel จะเปลี่ยนให้เองถ้าเราใส่เข้าไป อันนี้เรามาเริ่มจากการสร้าง category ก่อนนะครับว่ามี field อะไรบ้าง เราก็จะเป็น table แล้วก็เป็น name นะครับ string เป็น name name ผมอาจจะใช้สัก 100 แล้วก็ต่อไปก็เป็น slug นะตัว slug ก็คืออาจจะใช้เป็นตัวแทนสำหรับการ query ซึ่งมันจะเป็นจะสร้างมาจากตัว name นะครับ ก็คือเอาจากช่องว่างเนี้ยก็จะแทนด้วย hyphen หรือว่าขีดขีดกลางนะตอนนี้ผมก็จะกำหนดให้เป็น unique ด้วย unique ก็คือไม่ซ้ำนะครับแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น image path นะไว้เก็บรูป อันนี้ก็ไว้เก็บรูปนะครับ nullable ได้ก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยว field 3 field นี้เราจะต้องไปเติมในโมเดลของ category ว่าให้สามารถทำ mass update หรือ mass assignment ได้ก็คือเราอัปเดตทีละหลาย field นะครับ ก็โดยการไปใส่ใน protected ผมไม่ใช้ guarded นะครับ ผมจะใช้ fillable ตามนี้ส่วน product ก็เดี๋ยวไปเติมรายละเอียดนะก็คล้ายๆกันก็จะมี table นะครับ string แล้วก็ name เหมือนกัน name ไม่ต้อง unique ใส่ไปก่อนแล้วก็ slug อันนี้ก็ unique ตัวต่อไปก็เป็น price table integer อันนี้ก็เป็น price นะครับ เก็บเป็น integer เพราะเราจะเก็บแบบเก็บเป็นลักษณะคล้ายๆที่เขานิยมกันก็คือเป็นเก็บเป็นตัวสตางค์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคูณมาหารเอาเอง ตอนที่จะเก็บลงฐานข้อมูล table price แล้วก็ category ของมันนะครับ table ก็เป็น foreign อันนี้สร้าง foreign key นะสร้าง foreign key ก็ลิงก์ไปที่ table ชื่อ category ก็น่าจะเรียบร้อยทีนี้ส่วนโมเดลตรงนี้ต้องมีนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ระหว่าง category category เนี่ยสามารถมี product ได้หลายตัวเราก็จะใช้ has many แบบนี้เป็นความสัมพันธ์แบบ one to many ก็เชื่อมไปที่ product class ก็คือ 1 category มีหลาย product นะครับ ส่วนกลับกันของ product เนี่ยมีได้แค่ 1 category เดี๋ยวต้องใส่ protected ด้วยแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ไปลองทดสอบการใช้งานกันหน่อยนะครับก็ PHP artisan เรา migrate ก่อนนะครับ ดู status ก่อน ก็มี pending อยู่ 2 table เพราะฉะนั้นเราก็สั่ง migrate เรียบร้อย สร้าง factory ก่อน ผมไปใช้ factory ก่อนอันนี้ก็คือเราจะส่ง field อะไรกลับไปบ้าง ซึ่งเราจะใช้ faker นะครับผมจะกำหนด name ขึ้นมาก่อน category ตอนนี้ก็จะเป็น name นะครับ ก็เป็น name แล้วก็ slug ก็เป็น slug ดึงมาจาก name เพราะฉะนั้นผมไป use ตรงนี้ก่อน use support str illuminate support str ตัวนี้ก็คือเป็นตัว gen เอา field name เนี่ยมาสร้างเป็น slug นะครับก็คือช่องว่างก็ใส่ hyphen เข้าไป จริงๆมันสามารถกำหนดภาษาได้ด้วยนะครับต่อไปก็ของ product ก็ทำคล้ายๆกัน name category นี่ผมไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยใส่เองตอนเซฟเพราะผมไม่ระบุ category อันนี้เราลิงก์ตรงๆไปที่ path เลยนะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือต้องใส่ slash ไว้ข้างหน้า ใส่ slash ไว้ข้างหน้าทีนี้เราเดี๋ยวไปลองสร้างดูว่าสร้างได้จริงๆไหม ก็ไปเรียก Tinker นะครับ PHP artisan tinker ทีนี้ผมลองกำหนด category category เท่ากับ r factory แล้วก็ผมลอง make ก่อนนะ make ก็คือเราจะลองสร้างมันใน memory ก่อน ยังไม่เซฟลง database มันบอกว่า category not found รู้สึกว่าจะต้องไม่แน่ใจว่ามันมีการให้เปลี่ยนตรงนี้เมื่อไหร่นะ ก็คือเราต้อง use ตลอดเลย เมื่อก่อนมันจะใช้ alias ได้ ก็เป็น app model category เรา use ก่อนนะ อันนี้ก็ use model เพราะฉะนั้นผมจะทำการสร้าง category ก่อนนะผมไม่ make นะผมเพราะฉะนั้นอันนี้ผม create เลยก็เก็บลงฐานข้อมูลไปเลย แล้วก็เก็บไว้เพราะ category เราจะใช้ต่อเพื่อ save product นะครับเนี่ยก็คือจะมีตัวขีดกลางหรือว่า hyphen คั่นนะครับ เพื่อเอาไปเราสามารถเอา slug ไปใช้ใน URL ได้เพราะฉะนั้นผมจะทำการสร้าง product หลาย ๆ ตัวนะครับ products ก็เท่ากับ product factory ผมสร้างสัก 5 product แล้วผมก็สั่ง make ก่อน make ก็คือยังไม่เก็บลงฐานข้อมูล เพราะว่าอันนี้ผมจะยังไม่ใน factory ผมไม่มี category ID ถ้าผม create ลงไปเลยเนี่ยมันจะ error ว่า category ID ต้องใส่ category ID ต้องใส่นะครับแต่อันนี้ผมยังไม่ใส่ เพราะฉะนั้นผม make ไว้ใน memory ก่อน จะเห็นว่ามันยังไม่มีนะยังไม่มีตัวยังไม่มีตัว category นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ save ก็ใช้ category แล้วเราก็เชื่อมไปที่ product เลยนะครับ product ของ category ms นะแล้วก็ Save ผมใช้ save many แล้วก็ตัว product แล้วดูก่อน นี่คือเราเซฟทีเดียวหลาย แล้วมันหลาย product เข้าไปใน category ตัวนี้ เดี๋ยวมันก็จะเอา category ID ของตัวนี้ไปใส่ให้กับ product ของเราทุก ๆ ตัวนะครับ ก็เรียบร้อย ทีนี้ถ้าเราอยากจะได้ product สักตัวหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ category ID มันจะแสดงมันแค่1นะครับ เป็นแค่1แต่ว่าถ้าเราอยากจะแสดงก็ได้นะครับ เราอยากจะได้ product แล้วก็ category แล้วก็ name แบบนี้มันจะดึงมานะครับ เนี่ยได้นะ แสดงได้ แต่ว่ามันจะมีการ query ใหม่นะครับ เพราะถ้าเราอยากจะไม่อยากจะ query ใหม่ เราต้องใช้ with นะครับ มันก็คือจะมีการ query เยอะเกินไป ก็เรียกว่า n บวก1นะครับเดี๋ยวนี้พวกนี้ผมค่อยพูดถึงอีกทีนึง ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการสร้างตัว Filament Resource นะครับ ก็จะสร้างไว้เฉพาะ Resource ของตัว Category ก่อนนะครับ php artisan make filament resource แล้วผมจะสร้างเป็นแบบ simple ก่อนนะครับ simple ก็คือจะใช้เป็น modal เป็น pop up modal ขึ้นมาใน edit create delete แต่ผมยังมี view ผมต้องการใส่ view ด้วย แล้วก็ต้องการให้มัน generate field ให้เราอัตโนมัติจาก database ผมลืมใส่โมเดลนะมันก็จะถาม model name ก็เป็น category แล้วก็มันตามโมเดลเสร็จแล้วก็สร้างเป็น category resource ให้เรา ถ้ามันไม่ครบเดี๋ยวเราไปสร้างใหม่เดี๋ยวก็ไปดูก่อน Category มีอันเดียว ถ้าผม view มีแล้วนะครับ edit ก็เมื่อกี้แสดงว่าก็ผ่าน แล้วก็สามารถกด delete ได้ หรือว่าเราจะเลือกจาก browse action ก็ได้นะ มันจะมี 2 ที่ ซึ่งมันจะอยู่กันคนละตำแหน่งนะ ไปดูจากตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเราไปดู มันจะมี action ตัวนี้ก็คือจะอยู่กับเราเรียกว่าอยู่กับ record ของ table ส่วน browse action ตัวนี้จะอยู่นอก table นะครับ ก็คือตัวนอก เราต้องกดเลือกก่อนแล้วถึงจะใช้ตัวนี้ได้ อันนี้เราเรียกว่าเป็น simple resource นะครับ ก็คือมันจะใช้ modal เพราะทุกครั้งเวลาเราสร้างอะไรเนี่ย มันก็จะเซฟแล้วก็ มันก็จะเซฟ ถ้าผม edit ผมใช้เป็น desktop แก้คอมพิวเตอร์ นะตรงนี้จะเห็นว่ามันยังไม่เปลี่ยน นะครับ ที่เราต้องการให้มันเป็นแบบนี้ ไม่เป็น desktop คอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วก็ save มันก็จะปิดไปแล้วเดี๋ยว slug เดี๋ยวเราจะมาทำอีกทีหนึ่ง ทีนี้ไปดูว่า field ที่มัน gen ให้ผมมีอะไรบ้างนะครับ ตัวฟอร์มอาจจะเห็นสังเกตตรงนี้ครับ มันสร้างเป็น Image ให้เราเลย file upload นะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็น Image นะครับ ก็คือเป็น file upload แล้วก็เป็นแบบ Image เป็นแบบ Image นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมไปลองใช้ดู ผม edit ผม drag ไป ผมทำ drag and drop ไปนะครับ drop ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผม save มันก็ save ได้นะครับ ก็ save ได้ ไปดูว่าเก็บตรงไหน เพราะผมยังไม่ได้บอกอะไรเลยตรงนี้ ก็เก็บไว้ที่ Public อยู่แล้วนะครับ Storage ก็น่าจะเก็บอยู่ข้างนอกตรงนี้ อันนี้ไม่ได้เก็บใน Category นะนี่ผมสร้างไว้เอง เนี่ยครับ มันก็เก็บไว้ที่ storage เลย storage public storage นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องการให้อยู่ตรงนี้หรอก นะไม่ต้องการให้อยู่ตรงนี้ ว่าเดี๋ยวผมลองไปลบนะครับ ลบรูป ลบรูป คลิกตรงนี้นะครับ ลบรูป ลบรูปไปแล้ว แล้วผมก็ save เห็นว่ารูปยังอยู่นะครับ เพราะว่า Filament เขาไม่ลบรูปให้เราเขาให้เราไปลบเองนะครับ เพราะเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเราต้องการ ไปสัมพันธ์กับอะไรหรือเปล่าแบบนี้นะครับ เพราะเราต้องลบเอง แต่ว่าเดี๋ยวจะมีวิธีการในการทำเราไปทำที่ model event นะครับ เพราะฉะนั้นโอเค ตรงนี้มันยังไม่สวย นะตัวรูปเนี่ยแล้วก็สิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องให้เปลี่ยนไปเก็บในโฟลเดอร์ชื่อ category นะครับ เพราะเดี๋ยวไปดูใน filament resource ใหม่ อันนี้นะครับ เพราะในฟอร์มเราจะบอกที่เก็บก็ dist เนี่ยไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน เป็น public อยู่แล้ว แต่ก็จะใส่ก็ได้เพื่อความเข้าใจ แล้วก็ directory อันนี้ก็จะเป็น category ก็จะเก็บไว้ที่ category เพราะเราอยากจะได้เป็น circular ก็ได้นะครับ ให้มันแสดงแบบกลมๆ อันนี้ได้ อันนี้ไม่ขึ้นนะ ลองดูกัน fileupload circular ไม่มี ไปดูของ file upload นิดหนึ่ง ก็เป็นของฟอร์มนะ แล้วก็ไปดูที่ field file upload ก็มีใส่ image editor ได้อ๋อ circular cropper อันนี้ นะเพราะถ้าเราอยากจะใช้เป็น circular ก็เป็น circular cropper ต้องมี image editor ก่อน นะเพราะฉะนั้นผม editor แล้วก็ circular ถ้ามาไปชี้มันจะต้องขึ้นนะ ถ้าไม่ขึ้นก็แสดงว่ามัน error circular cropper circular cropper อ๋อ ไม่ใช่ circular circle เป็น circle ไปลองดู ยังไม่ได้ refresh เนี่ย circular cropper รูปมันก็แสดงกลมๆแบบนี้ ก็จะดูสวยหน่อย แล้วก็สี่เหลี่ยม ถ้าเราจะ new ผมเป็น portable แล้วก็รูป ลองไม่ทำ circular เองนะ ดูว่ามันจะทำให้เราไหม ไม่ทำนะเพราะเราต้องไป circular เอง ต้องเลือกก่อน ก็เป็น circular แล้วนะครับตอนนี้เราก็อัปโหลดรูปได้แล้ว เหลือ slug นะครับ แล้วก็ตัวการลบรูป การลบรูป ถ้าเราจะลบตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยลบให้ดู fill ก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอา fill อะไรออกมาเพิ่ม หรือจะซ่อนอะไร แต่พวกนี้ไม่ได้กำหนดให้ซ่อน ถ้าเราเลือกตรงนี้ก็จะมี browse action เป็นลบรายการทั้งหมด หรือว่าเราจะค้นหา นี่ครับค้นหา ถ้าตอนนี้ไม่มีซอสนะครับ ถ้าเราอยากจะซอสก็ได้ ถ้าเราอยากซอสก็ไปใส่ใน table นะครับ searchable ก็มีต้องมี sortable แค่นี้เอง sortable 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 นะครับ sortable ไม่ใช่ sortable sortable แล้วก็ refresh หน่อย ในการเรียง เดี๋ยวเราก็จะค่อยมาดู เดี๋ยวเรามาดูต่อ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเห็นว่าไฟล์ของเรานะเดี๋ยวไปเก็บถูกที่หรือยังดูหน่อย ก็ไปดูที่ public storage นะครับ แล้วก็จะมี category เนี่ยก็จะมีรูปนะครับ แต่เนี่ยรูปที่เราลบไปแล้ว นะมันก็เนี่ยอย่างเงี้ยรูปเนี้ยเราก็ไม่ได้ใช้ละเราเปลี่ยนนะมันก็ไม่ได้ลบให้เรานะเราเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ลบให้เรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำการลบเองโดยใช้ model event นะครับ ผมจะใช้แบบง่ายๆ ก็คือจะไปกำหนดในโมเดล category นะครับ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมจะทำการสร้าง protected ไหม boot boot ก็เรียก parent boot ก่อนนะครับ แล้วค่อยไป static delete ไม่ใช่ delete saving แบบนี้ อันนี้เป็นการสร้าง slug นะครับ อันนี้ก็มีคำสั่งหรือเปล่าไม่มี แต่ว่าเราไม่ได้สร้าง เราไม่ต้องการจะสร้าง slug ตัวนี้ จริงเราจะสร้าง slug ก็ได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะใช้ อีกแบบนึง เพราะตรงนี้เราจะทำการตรวจสอบกัน ก็เป็นอันนี้เป็น record เราจะเช็คก่อนว่ามีแก้ไขหรือเปล่านะครับ field image path อันนี้ AI แนะนำนะมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็คือเราจะเช็คว่าถ้า field นี้ ถ้า field นี้ if เราก็ จะทำการ get ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ดึงอันนี้ออกมา image path ตัวนี้นะ is dirty อันนี้น่าจะเป็น public static แล้วเราก็ได้ image path มาแล้วเราก็จะสั่ง delete เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสั่งด้วย self แล้วเราก็ไปสร้างฟังก์ชันนี้เพิ่มนะ ต้องเป็น static นะครับ เพราะเราต้องเรียกผ่าน self วันนี้ก็ไป use storage นิดนึง นี่นอกจากเราจะตอน saving แล้วเราจะไปเช็คตอนที่เราทำการลบด้วยนะก่อนจะลบ แบบนี้ ก็คืออันนี้เราจะดึงแค่ image ผ่านออกมา นี่เราดึงค่าเก่านะครับ ค่าเก่าที่เคยเซฟไว้ แล้วก็ลบเพราะก็เป็นการลบรูปเก่า แล้วเดี๋ยวก็จะอัปเดตรูปใหม่ อัปเดตไฟล์ใหม่ลงไป ตอนนี้ถ้าเราต้องการลบ record เลยนะครับ เราก็ดึงค่า image ผ่านมาแล้วก็สั่งลบ ก็สั่งลบเลย เพราะอันนี้ มันจะทำงาน ตอนที่เราทำการบันทึกข้อมูล อันนี้ก็ทำงานตอนลบกำลังจะลบข้อมูล อันนี้กำลังจะบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะลบรายการก่อน ถ้ามี field มีการแก้ไข เพราะเดี๋ยวเราไปลองดูนะว่ามันมีการลบให้เราหรือเปล่า ผมจะลบอันนี้ก่อน อันบนก่อนแล้วกัน ลบหายไปแล้วนะครับ แต่ว่าไปดูในนี้ก่อน ก็จะเห็นว่าจะเหลือ2รูปเดิมนะครับ แต่รูปนี้มันจะไม่ลบให้นะ เพราะเมื่อกี้รูปนี้มันเป็นรูปที่ค้างอยู่ เพราะฉะนั้นผมลบทิ้งไปเลย ว่าเดี๋ยวผมจะลบ category ทิ้งนะ ดูว่ารูปนี้จะหายหรือเปล่า category ไอ้ desktop computer นี่ครับ ลบทิ้งไปเลย ก็ต้องมันก็ควรจะลบรูปให้เรา ไม่มีแล้วนะครับ หายไปแล้วโฟลเดอร์นี้ก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ storage พวกนี้นะครับ มันจะเป็นพวกนี้จะเป็นที่เก็บ temp นะครับ ขึ้นอยู่ว่าใน temp ของ Livewire เรากำหนดไว้เป็นอะไร นะอัปโหลด image ก็อาจจะไปอยู่ในพวกนี้ได้ เราต้องไปดูในของ Livewire เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ เหลือแต่ slug แล้วนะครับ slug เนี่ยมันจะมีวิธีการก็คือ เราไปดูในนี้ ตอนนี้นะครับ generate slug from a title เราก็จะใช้ลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็บอกว่าก็ในตัว title เนี่ยก็คือของเราก็เป็น name นะครับกำหนดให้เป็น like ตรงนี้นะครับ like ก็คือมันจะ เมื่อเรา key นะครับมันก็จะมีการอัปเดต แล้วอันนี้ก็จะหลังจากที่มีการอัปเดต state ก็จะมีการแก้ไขตรงนี้แล้ว user มีการพิมพ์นะครับเราจะเรียกใช้ฟังก์ชัน เป็น filament set กับ get ออกมาได้ตรงนี้ แล้วก็ทำการ เนี่ย get set เดี๋ยวเราจะมีอีกตัวหนึ่งนะเป็น get ตอนนี้เราก็จะเลือกใช้ฟังก์ชัน set ส่งฟังก์ชัน set ไป แล้วก็ state อันนี้ก็จะไปอ่านค่า slug แล้วก็กำหนดให้ slug คล้ายๆ กับ ที่เรากำหนดใน factory นะครับ แต่ผมยังไม่ใช้ตัวนั้น ผมจะมาใช้ตัวนี้ เราจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ทำอะไร ออกไปเลย เราก็นี่ก่อน Get set str ตรงนี้ แล้วก็ครอบ field มันไปด้วย ไว้ที่ name ไม่ใช่ table นะ อยู่ในฟอร์ม อันนี้ก็คือ write เหมือนกันนะครับ ก็คือพอมีการแก้ไขปุ๊บมันก็จะมีการอัปเดต slug ให้เรานะครับ set slug แต่ว่ามันจะมีการเช็คก่อนว่า มันไม่ตรงกับตัวเดิมนะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือถ้า get slug มาแล้วปรากฏว่ามีค่าก็ใช้ตัวนั้นไปเลย ใช้ตัวนั้นในการเปรียบเทียบตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าไม่เท่ากับตัวเก่า ถ้าไม่ตรงกับตัวเก่า เราก็ return ไปเลย ตรงนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะใช้ในกรณีที่ user เขา ใช้ในกรณีที่ user ทำการแก้ไข slug แบบ manual นะครับเพราะเราจะไม่ ไปทำการอัปเดตนะไม่เราจะไม่ไปยุ่ง เราก็จะปล่อยผ่านไปนั้นเราจะปล่อยผ่านไป ย้อนไปดู ผม new portable ขึ้นมาใหม่ มันจะมีปัญหานะครับเวลาผมพิมพ์รู้สึกผมเนี่ยมันจะมาแล้วนะครับ แต่ว่า เวลาผมพิมพ์อ่ะมันจะเหมือนว่ามันจะขาดขาดหายหายไม่ค่อยเสถียรผมพิมพ์ไปบางส่วนแล้วผมลบเนี่ยมันก็ยังเหลือค้างอยู่ เหมือนกับว่ามันไม่ครบอ่ะ ถ้าพิมพ์เร็วเกินไปก็ไม่ได้ เนี่ย บางครั้งมันจะหาย เพราะเดี๋ยวผมจะไป ใช้ blur ดีกว่า หรือไม่ก็ มันสามารถกำหนดได้ว่ามันจะให้ light เป็น blur blur เป็น true ก็ได้นะครับแต่นี้มันจะ ก็คือพอเราเอาเมาส์ออกอันนี้ก็เป็นกำหนดตัวแปรเป็น on blur on blur ไม่ on blur on blur ก็เป็น true อันนี้เราจะไม่อัปเดตทุกครั้ง แต่ว่าให้ user เอาเมาส์ออกก่อน เลื่อนเมาส์ออกก่อนแล้วมันค่อยอัปเดต ยังไม่อัปเดตนะครับ แต่ว่าพอเราเมาส์ออกปุ๊บมันจะขึ้นแล้วก็เสร็จ รูปก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรากด view อันนี้จะเป็น disable อยู่ธรรมดา เป็นฟอร์มที่ถูก disable เราสามารถปรับได้นี่เดี๋ยวก็จะมาพูดถึงใน EP หลังๆ มันเดี๋ยวใส่รูปก่อน desktop ใส่รูปตรง desktop ก่อน เราต้องทำการ เปลี่ยน นี่ต้องรอให้มันอัปโหลดรูปเสร็จนะ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวมันก็จะมี ตอนนี้แสดงด้วย เดี๋ยวการใช้แบบที่เป็นไม่ใช่กรณีที่ไม่ใช่ฟอร์มที่เป็นแบบ mode simple ครับ มันก็จะ เปลี่ยนหน้าเราเฉพาะตรงส่วนนี้นะครับซึ่งน่าจะใช้สำหรับกรณีที่ field มันมีเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ EP นี้ก็ น่าจะจบแค่นี้นะครับ เป็นการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ Simple Resource นะครับ เราสามารถ อัปโหลดรูปนะครับ แล้วก็แก้ไขดูรายการแล้วก็ลบรายการได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปเชื่อมกับตรง role นะครับ ถ้าใครอยากจะลองดูก็ลองทำเองดูก่อนนะครับ ว่าจะเชื่อม role ยังไง หมายถึงว่าเชื่อมให้เขาสามารถ edit รายการได้ category ได้อะไรแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนของ Product สำหรับวันนี้สวัสดีครับ